เตยลาแล้วแล้วค่ะ เตยลาแล้ว มาอีหลีตัว <laughs> เตยลาแล้วโอ้ย ไปจังไดค่ะ มันเป็นจังไดนั่งซื่อๆพะนะ ไว้มาทางพี่กัน พี่น้อง ค่ะแป๊บนึงด้วยค่ะ อืมห้ามเมาห้ามเมา ขอบคุณค่ะ อ่า หันกล้องไปหาด้วยนี่ <laughs> บ๊ายบายขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ เจอกันวันไหน <laughs> ค่ะบอยมาก ไอ้บอยไปพักผ่อนแล้ว ไอ้เมื่อยครับ เขาอวยมาหาแม่แตนกับแม่รัดดีกว่า ไปจังได้ อาการมันเป็นยังไง
ผู้ใดไปเตะปลั๊กไฟผู้เนียน
แม่นอนน่ะ
พัดลมดับ ยุ่งก้อยเอาบัดนี้
บัดนี้จังนอนหลับแล้ว โอ้ยจักสิไผแน่แล้วนอนย่างอันเขาย่างออกอยู่นี่ คนหลายแห้ง <coughs> เสียงลูกกัน <coughs> มืบแล้ว จักว่าดมกินอยู่เบิดเกิด แม่เพ่นทำวะเหม็นหยังอีหนูเหม็นหยัง กินมันก็คือแท้พะนะ